สวัสดีครับผมยืนอยู่ตรงท่าน้ำ วัดบ้านอากาศนะครับ ที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการก็ ท่าน้ำนี่ก็ติดกับคลองสำโรงนะครับ ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการที่ติดกับคลองสำโรงนะครับ ก็คือบรรยากาศของคลองสำโรงแถวนี้ ก็ดูเงียบๆครับไม่ค่อยมี บ้านเรือนคนมากเท่าไหร่ นะครับ ส่วนคลองสำโรงเนี่ยมันก็ ขุดมาตั้งแต่ สมเด็จพระชัยราชาธิราชนะครับตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลางเลย คือเป็นไปได้เลยว่าบ้านอากาศเนี่ย น่าจะ มีมา ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับมีบันทึกการเดินทางผ่านบ้านอากาศในช่วงต้นรัชกาลที่1ก็คือ เป็น คำประพันธ์นิราศเมืองแกลงของสุนทรภู่นะครับก็ เขากล่าวว่าถึงหย่อมย่านบ้านอากาศ ต้องลงถ่อ ค่อยลอยลอเลียงลำน้ำตามไหล จนล่วงเข้าหัวป่าพนาไล ล้วนเงาไม้มืดคล้ำในลำคลองก็อันนี้ก็คือ ส่วนหนึ่งของกลอน นิราศเมืองแกลงที่สุนทรภู่ เดินทางผ่านบริเวณบ้านอากาศเนี่ยครับคำว่า บ้านอากาศเนี่ยมัน เขาสันนิษฐานเนี่ยว่ามันน่าจะมาจากคำว่า บ้านตะกาศนะฮะ คือพอมัน เรียกไปมันก็เพี้ยนคำว่าตะกาศเนี่ยมันก็ หมายถึงกุ้งชนิดหนึ่งก็เป็นไปได้ว่าแถวๆนี้ก็อาจจะเคยเลี้ยงกุ้งตะกาศก็ได้นะครับเป็นกุ้ง ตัวขนาด ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะฮะ นั่นก็เป็นชื่อที่มาของ ตะกาศนะครับ ส่วนบ้านอากาศสร้างเมื่อไหร่เนี่ยตามข้อมูลเห็นบอกว่าสร้างเมื่อปี 2320 ก็หลังจากเสียกรุงก็อาจจะมีชาวกรุงศรีอยุธยาบางส่วนเนี่ยเขาก็อพยพ หลังจากกรุงแตกมานะครับ ซึ่งการอพยพมันก็คงจะแบบว่าคงไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรคงอาจจะมีหมู่บ้านมาก่อนนะครับ ถึงอพยพมาอยู่แถวนี้นะครับก็อาจจะมาสร้างวัดที่นี่ ดังนั้นชุมชนแถวนี้ก็เป็นชุมชนที่ค่อนข้างจะเก่าแก่เลยฮะ ส่วนมันก็มีเรื่องเล่าขานกันมาว่าสมัยก่อนเนี่ยคือหลวงพ่อปานเนี่ยท่านก็มา ปักกลดธุดงค์ที่เนี่ย ก็ชาวบ้านอากาศแถวนี้เขาก็มาเขาเรียกว่า มาถวาย ข้าวอะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้มากันเยอะก็ถ้วยชามอะไรต่างๆนี่ก็หยิบผิดหยิบถูกของใครไม่รู้สับสนกันไปหมดก็เลยทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่หลวงพ่อปานท่านก็บอกท่านก็ติงว่าอย่าทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วท่านก็เบื่อหน่ายแล้วก็เหมือนกับย้ายที่ธุดงค์ไปอยู่แถวบางวัวนะครับก็ มันเป็นที่มาที่เขาเรียกว่าบ้านร้ายกาจซึ่งจริงๆแล้วมันไม่น่าจะใช่นะครับก็อาจจะเป็นคำล่ำลือที่ ผิดเพี้ยนไปนะครับผม ส่วนวัดนี้มีอะไรนี่ยังไงเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวยังไงผมจะเดินเข้าไปดูครับ เห็นแวบๆนี่คือวิหารหลวงพ่อเพชรนะครับ มีชื่อบอกน่าจะเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ของวัดเนี่ยครับด้านในนี้ก็โอ้โห เงียบสงบจริงๆแล้วเพราะว่าถ้าไม่มีคนเลยผมมาในช่วงก็ประมาณบ่ายแก่ๆแล้วครับ ก็จะเข้าไปไหว้หลวงพ่อเพชรนะครับ ตามที่มีป้ายบอกด้านหน้าอันนี้ก็คาดว่าจะเป็นอุโบสถหลังเก่า นะครับก็น่าจะสร้างในช่วง ยุครัตนโกสินทร์เราเนี่ยหลวงพ่อเพชรนะครับก็เป็นพระประธานที่ วัดละกาศเนี่ยครับ ก็ไม่ทราบประวัติความเป็นมานะฮะรู้แต่ว่าวัดสร้างเมื่อปี 2320 แต่ผมดูพุทธรูปแล้วเนี่ยโอ้โหเหมือนจะเป็น อู่ทองรุ่น2รุ่น3เลยนะฮะ เหมือนเป็นรูปอู่ทองเลยอะผมว่านะ ชุมชนนี้มันอาจจะเก่าถึงอยุธยาตอนต้นตอนกลางเลยนะผมว่านะ พอดูลักษณะเงี้ยดูที่พระพักตร์ก็จะมีลายพระศกอยู่ นะครับ พระเนตรหลีต่ำนะครับสวยงามมากเลยหลวงพ่อเพชรแต่ว่าน่าจะมีการซ่อมนะฮะ ผมเดาว่าเป็นพุทธรูปแบบอู่ทองนะ เพราะดูจากตรงนี้ก็คือนิ้วพระหัตถ์ตรงนี้ก็จะ ไม่เสมอกันด้วยนะครับ เป็นลักษณะแบบอู่ทองปางมารวิชัยครับ สังคติเนี่ย ตัดตรงๆนะครับแต่ทบซ้อนนะครับ ก็เป็นยุคต้นยุคกลางครับ สำหรับหลวงพ่อเพชรนะครับอย่างเงี้ยมันทำให้ผมคิดไปเลยว่าวัดเนี่ยอาจจะสร้างมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเลยก็ได้นะครับเพราะว่า เนื่องจากว่าการขุดคลองสำโรงเนี่ยมันก็ขุด เมื่อสมัย ยุคสมเด็จพระชัยราชาธิราชดังนั้นก็มีเริ่มมีชุมชน ดังนั้นพอมันมีชุมชนเนี่ยก็มีวัดดังนั้นเนี่ยเป็นไปได้เลยว่าชุมชนบ้านละกาศเนี่ย น่าจะมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลางแล้วล่ะ แล้วก็ ซึ่งจะสอดคล้องกับพุทธรูปองค์นี้ซึ่งเป็นลักษณะแบบ อู่ทองนะครับ ซึ่งมันก็บอกไม่ได้มันอาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงอยุธยาตอนกลางก็อาจจะสร้างแบบอู่ทอง2 3ด้วยก็ได้นะ เป็นไปได้ครับ การบนบานศาลกล่าวหลวงพ่อเพชรนี่ก็จะเป็นเรื่องของเรื่องบนบานทหารอะไรบ้างสมหวังไม่สมหวังบ้างนะครับก็ตามแต่บุญกรรมของแต่ละคนนะครับ ก็เป็นพระรูปที่สวยงามมากเลยครับคือผมไม่เคยเข้ามาเลยวัดนี้ พูดตามตรง ด้านหน้านี้ก็จะมีรูปของครูบาอาจารย์ที่เป็นหลวงพ่อสดนะครับ มีหลวงพ่อปานแน่นอนเลย แล้วก็หลวงพ่อบุญมีอดีตเจ้าอาวาสน่าจะเป็นอดีตเจ้าอาวาสที่มีส่วนสำคัญในการสร้างวัดนี้หรือเปล่า ภายในอุโบสถนี้ก็เป็นแบบอาคาร ก็เรียกว่าแบบไม่มีเสาร่วมใช้ผนังแต่ว่ามีเสาตรงผนังก็เป็นรูปแบบ อยุธยาตอนปลายนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันคงจะบูรณะมาหลายรอบแล้วฮะ เป็นไปได้ที่ว่าอุโบสถหลังนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายภายนอกของอุโบสถนะครับ ก็จะมีคันถวยรับ หลังคาลักษณะปีกนกน่าจะมาซ่อมแซมทีหลังนะ สำหรับ วัดบ้านอากาศนี่ก็เป็นวัดเก่าแก่ ซึ่งผมคาดว่าเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลางเลยครับ เพราะว่า สังเกตได้จากหลวงพ่อเพชรนะครับพระรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นพระรูปศิลปะอูทองแบบรุ่น2เลยครับผมก็ หายากครับบริเวณแถวนี้ ซึ่งจะมีวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับก็ว่างๆใคร ผ่านมาแถวนี้นะครับผมเองก็ไม่เคยมาเหมือนกันก็คือผ่านมาหลายที่ก็ไม่เคยเข้าครับวัดนี้ก็ พอเข้ามาแล้วถึงได้เห็นว่า วัดเนี้ย เป็นวัดที่เก่าแก่จริงๆครับผมก็ ท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาไหว้หลวงพ่อเพชรได้อธิษฐานขอพร ต่างๆเนี่ยอาจจะโชคดีก็ได้ครับผม